ท่านผู้ชมสวัสดีค่ะ เอฟ ซี ที่น่ารักของป้านาถ มาลุ้นเหรียญกันอีกแล้วนะคะทุกคนมาลุ้นเหรียญที่ส่งมาจาก เอฟ ซี นะคะมาดูว่าได้อะไรนะคะส่งมาวันไหนเนี่ย ค่ะวันพฤหัสมั้ง มามาดูมาลุ้นกันค่ะ กล่องไม่ใหญ่นะคะกล่องเล็กๆในกล่องมีอะไรอ๋อมีจดหมายโอ้โหผมเต็มเลย <laughs> ผมร่วงเต็มเลยพอกับป้านาถเลยผมร่วง ค่ะ มาดูกล่องจดหมายโอ้โหผม มาดูจดหมายนะคะชื่อบัญชี มีเหรียญที่ส่งมานะคะห้าบาทเหรียญห้าบาทปีสี่หกสิบเหรียญ ค่ะ เหรียญสิบบาทปีสี่หนึ่งหกเหรียญ รายการส่งมามีแค่นี้นะคะ เหรียญห้าบาทปีสี่หกหรือเหรียญสิบบาทปีสี่หนึ่งโอ้โหนะคะเนื้อเนื้อเน้นๆค่ะทุกคนเหรียญที่ส่งมานะคะเป็นเหรียญไม่เยอะนะคะจำนวนไม่เยอะ อ๋อเหรียญนี้อ่า เหรียญนี้ขออนุญาตนะคะจ่ายไม่เต็มนะคะเหรียญชำรุดค่ะ เหรียญสิบบาทปีสี่หนึ่งเหรียญนี้ชำรุดนะคะเพราะเหรียญนี้ราคาสูงชำรุดไม่รับนะคะ อันนี้ได้ได้หมดอะค่ะชำรุดอยู่หนึ่งเหรียญคนส่งมาเขาก็คงรู้อยู่แล้วแหละเนาะว่าชำรุดค่ะเขาคงเข้าใจแหละว่าอะไรที่ขายต่อไม่ได้อะมันก็รับไม่ได้อยู่แล้วนะคะ เหรียญ ห้าบาทปีสี่หก ค่ะขออภัยเหรียญห้าบาทปีสี่หกสิบเหรียญนะคะสิบเหรียญก็ สามพันห้าตอนนี้นะคะป้านาถยังรับอยู่นะคะสามร้อยห้าสิบก็เป็นสามพันห้านะคะเดี๋ยวพรุ่งนี้ป้านาถจะทำรายการใหม่จะทำลดราคาแล้วค่ะจากวันนี้เป็นต้นไปนะคะเหรียญนี้จะรับแค่สามร้อยบาท จากวันนี้เป็นต้นไปนะคะเดือนกรกฎานะคะจะปรับลดราคาค่ะห้าบาทปีสองห้าสี่หกจะเหลือสามร้อยบาทสิบบาทปีสี่หนึ่งจะเหลืออยู่ที่หกสิบถึงเจ็ดสิบบาทเหรียญเสียไม่รับเลยนะคะเหรียญชำรุดนะคะไม่รับเลยค่ะเอาเป็นนะคะเข้าใจตามกันแต่ณวันนี้นะคะได้ราคาตามตกลงเก่าอยู่นะคะเหรียญห้าบาทปีสี่หกมาทั้งหมดนะคะสิบเหรียญสิบเหรียญก็เป็นเงินทั้งสิ้น สามพันห้าร้อย บาทค่ะ เหรียญสิบบาทปีสองห้าสี่หนึ่ง ยังรับแปดสิบบาทอยู่นะคะวันนี้ค่ะพรุ่งนี้จะทำการลดราคาลดราคานะคะเพราะว่าตอนนี้ราคาท้องตลาดเขานักสะสมเขาลดนะคะสองบาทห้า สิบบาทสตางค์ทอนปีสองห้าสี่หนึ่งนะคะปรับลดราคาค่ะเหลืออาจจะเหลือหกสิบถึงเจ็ดสิบบาทหกสิบถึงแปดสิบบาทนะคะหกสิบบาทส่วนเหรียญแบบนี้ถือว่าเป็นการชำรุดนะคะจะไม่รับค่ะไม่รับเพราะว่าขายไม่ได้นะคะไม่รับซื้อ เหรียญอื่นได้หมด ค่ะได้หมดทุกเหรียญเว้นเหรียญนี้เหรียญเดียว ชำรุดเดี๋ยวดูก่อนว่าแก้ไขได้ไหมแต่ก็ไม่น่าจะได้แล้วกินเนื้อละ เหรียญที่ชำรุดที่เข้าเนื้อนะคะ แก้ไขไม่ได้ นะคะจะไม่รับซื้อนะคะทุกคนเข้าใจตรงกันนะคะเหรียญ เหรียญที่ขายต่อไม่ได้ค่ะทุกเหรียญนะคะจะไม่รับซื้อค่ะจะซื้อเฉพาะที่เหรียญที่ขายต่อได้ป้านาจะพูดเสมอเลยพูดประจำเลยนะคะว่าซื้อเฉพาะเหรียญที่ขายได้ เหรียญนี้อ่ากินเนื้อค่ะ กินผิวเข้าไปแล้วนะคะ กินกินเข้าไปในเนื้อเหรียญกินผิวนะคะเหรียญแบบนี้ขายต่อไม่ได้ค่ะไม่รับซื้อนะคะ ก็เท่ากับเหรียญสิบบาทก็จะเหลืออยู่ที่ เหลืออยู่ที่เหรียญสิบบาทปี เหลือหกเหลือห้า มีห้าเหรียญนะคะที่ใช้ได้ห้าเหรียญแต่เดี๋ยวเหรียญนี้จะให้ให้เกินห้าเหรียญแหละนะคะเดี๋ยวจะหาว่าใจร้ายเกินไป เดี๋ยวเช็คอันนี้ก่อน อันนี้ไม่สวยมีรอยบิ่นอันนี้ใช้ได้อย่างเงี้ยค่ะก็คละกัน นะคะ สี่หกค่ะ ดูว่าใช่สี่หกทั้งหมดไหมแค่นั้นเลยค่ะใช่ทั้งหมดนะคะสี่หกหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบนะคะเหรียญห้าบาทปีสี่หกมีสิบเหรียญครบ แต่สี่หนึ่งเขาจะมีปัญหาอยู่เหรียญหนึ่ง ก็ไม่เป็นไรอาจจะให้ไปก่อน แต่จะบอกเลยว่าต่อไปนะคะไม่รับนะคะแบบนี้มาสภาพนี้ไม่รับ ค่ะ เหรียญเหรียญหลักๆ
ไอ้นั่นให้พ่อพ่อส่งไปแล้วยังไม่เสร็จอ่ะ
เหรียญหลักๆที่ป้านาถรับซื้อนะคะเหรียญหนึ่งบาทปีสองห้า
ปี้อ่ะ
สองเก้าเหรียญหนึ่งบาทปีสองห้าสองเก้ารับซื้อเหรียญละ ร้อยห้าสิบ นะคะเหรียญละร้อยห้าสิบบาทถึงห้าร้อยบาทเนี่ยค่ะสองเก้าวันนี้เอาให้ดูนะคะดูตัวอย่างตัวนี้อันนี้เหรียญนี้
มา
ค่ะ
อันเดียวก่อน
เหรียญนี้ช่อฟ้ายาวเหรียญหนึ่งบาทนะคะเริ่มต้นนะคะที่ป้านาถรับซื้อเหรียญหลักนะคะหนึ่งบาทปีสองห้าสองเก้าเหรียญนี้รับซื้อห้าร้อยบาทค่ะเหรียญละนะคะหนึ่งบาทสองห้าสองเก้าช่อฟ้ายาว รับซื้อเหรียญละห้าร้อยบาท อ๋อค่ะลืมลืมเขาจะมีสองบล็อกนะคะเหรียญหนึ่งบาทหนึ่งบาทสองเก้าจะมีช่อฟ้าสั้นและช่อฟ้ายาวนะคะเดี๋ยวจะเดี๋ยวจะเข้าใจผิดกันหนึ่งบาทสองห้าสองเก้าจะมีสองบล็อกค่ะช่อฟ้าสั้นและช่อฟ้ายาวถ้าเป็นบล็อกที่เป็นช่อฟ้ายาวแบบในภาพนะคะในภาพนี้เลยช่อฟ้ายาวไปได้รับซื้ออยู่ที่เหรียญละ ห้าร้อย บาทค่ะ ตามภาพนี้เลยนะคะ เหรียญหนึ่งบาทช่อฟ้ายาวดูตรงไหนใช่ไหมคะ ช่อฟ้ายาวดูตรงนี้ค่ะ เนี่ยค่ะมองเห็นชัดเจนนะคะ ช่อฟ้ายาว รับซื้อเหรียญละห้าร้อยบาท เนี่ยค่ะ เหรียญหนึ่งบาทปีสองห้าสองเก้าช่อฟ้ายาวรับซื้อเหรียญละห้าร้อยบาท แต่ถ้าเป็นช่อฟ้าสั้นนะคะ หนึ่งบาทแบบนี้เลยหนึ่งบาทปีสองเก้าเหมือนกันทุกอย่างแต่ช่อฟ้าตรงนี้จะสั้นค่ะ หนึ่งบาทช่อฟ้าสั้นจะรับที่ หนึ่งบาทช่อฟ้าสั้นรับที่หนึ่งร้อยห้าสิบบาทต่อเหรียญนะคะหนึ่งบาทช่อฟ้าสั้นเหรียญละหนึ่งร้อยห้าสิบ หนึ่งบาทช่อฟ้ายาวเหรียญละห้าร้อยบาทค่ะ เหรียญเริ่มต้นนะคะเริ่มต้นเบื้องต้นที่ป้านาถรับซื้อเหรียญหนึ่งบาท หนึ่งบาทสองห้าสองเก้าช่อฟ้าสั้นยาว นะคะ เหรียญเหรียญ จากเหรียญหนึ่งบาทมาก็จะเป็นเหรียญห้าบาท ห้าบาทสองห้าสี่หกกับสี่ศูนย์นะคะที่รับซื้อเหรียญหลัก เหรียญหลักๆนะคะ ห้าบาทปีสองห้าสี่หกและสองห้าสี่ศูนย์ สองห้าสี่หกนะคะณวันนี้ที่ส่งมาตอนนี้ป้านาถให้อยู่ที่สามร้อยห้าสิบและต่อไปนะคะจากนี้ไปนะคะให้รับทราบทั่วกันเลยห้าบาทปีสองห้าสี่หกป้านาถจะรับซื้อที่สามร้อยบาทเพราะมีคนขายสามร้อยห้าสิบค่ะป้านาถรับซื้อสามร้อยห้าสิบป้านาถขายไม่ได้นะคะ ห้าบาทปีสองห้าสี่หกนะคะรับซื้อที่ สามร้อยบาทเริ่มที่เดือนกรกฎานะคะเดือนเดือนเดือนอ่าอะไรนะเดือนคือเดือน เดือนพระราชสมภพหรือเดือนอะไรนั่นแหละนะคะกรกฎาไปนะคะ หกปีหกเจ็ดนะคะเริ่มจากเดือนกรกฎาคมปีหกเจ็ดรับซื้อที่เหรียญละสามร้อยบาท และเหรียญสิบบาทปีสองห้าสี่หนึ่งเริ่มต้นจากนี้ไปก็จะรับอยู่ที่หกสิบบาทค่ะ แล้วเหรียญอื่นๆเดี๋ยวป้านาจะมาแจ้งอีกครั้งหนึ่งเพราะอันนี้ก็คือได้หยิบมาสองเหรียญก็บอกสองเหรียญนี้นะคะทุกคนค่ะ เข้าใจตรงกันนะคะสวัสดีค่ะ